สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง TV Y GAMING นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว add-on King Ghidorah นะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่าเท่มากเลยนะครับเจ๋งกว่าเจ๋งกว่า add-on เจ๋งกว่า add-on ที่ผมเคยรีวิวไปแน่ๆครับ add-on นี่เจ๋งที่สุดแล้ว บอกเลยว่าโคตรเท่ครับ นี่ ถ้าเกิดรีวิวเฉยๆก็คงจะเห็นแค่นี้ครับทั้งคลิป ผมก็เลยจะมาสู้กับบททดสอบของมันนะครับ บททดสอบของมันบททดสอบของมันก็คือ Wither นะครับ ให้มาสู้กับ Wither ดูนะครับมันว่ามันจะเป็นยังไงครับ มันตีทุกตัวในโลก Minecraft นะครับ เอาไปสู้ เอส ซี พี ก็ได้แล้วแต่เลยครับ โอ้ยสู้มัน Wither Wither ไม่น่ารอดนะครับ มันตีแรงมาก เฮ้ยมันไม่ตี Wither นั่นครับ มัน ตี Wither ทีเดียวตายนะครับโหดเลยนะครับสำหรับตัวนี้ สำหรับ add-on นี้ก็มีประมาณนี้นะครับนี่เป็น add-on King Ghidorah ที่เจ๋งที่สุด ใน King Ghidorah แล้วนะครับนี่ เอาไปเล่นกันได้นะครับ add-on นี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเช่นเดิมนะครับ สำหรับ add-on นี้คลิปอาจจะสั้นไปแต่ก็ มีแค่นี้นะครับ add-on นี้ก็มีแค่ตัวเดียวอ่ะจะทำอะไรได้ครับแต่มันเป็น add-on ที่เจ๋งมากเลยนะครับเนี่ยยังไม่ได้ชั่นดีที่สุดในก็ซิล่าแล้ว ผมว่านะ นี่สิบผมสิบให้ผมสิบผมให้เต็มสิบเลยนะครับสำหรับ add-on นี้ สุดยอดคนทำเนี่ยเขาต้องขยันมาก มีประมาณนี้นะครับ